สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับ วันนี้เข้ามาจัดส่งของให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับ อันนี้กำลังจัดส่งของให้ลูกค้านะครับผม ที่ไปรษณีย์นะครับ อ่าอันนี้ลูกค้าทักมาสอบถามผลิตภัณฑ์นะครับผมแล้วก็ ให้ข้อมูลลูกค้าเรียบร้อยนะครับอันนี้ลูกค้าจัดซื้ออ่าลูกค้าสั่งสินค้า Tiger Mop สิบหก นิ้วเซ็ตแปดร้อยเก้าสิบนะครับค่าจัดส่งอีกสองร้อยรวมยอดชำระได้รับยอดชำระเรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันเก้าสิบบาท ลูกค้าเป็นพื้นแกรนิโต้นะครับ บ้านอยู่ติดถนนฝุ่นเยอะเหมาะที่จะใช้งานนะครับผม อันนี้ก็ จัดส่งให้ลูกค้าอยู่นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสอบถามนะครับว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไง ที่บ้านพี่จะใช้ได้ไหมฝุ่นเยอะแบบนี้หรืออยู่ติดถนนสามารถใช้ได้ไหม ทักมาสอบถามกันได้นะครับผม อันนี้จัดส่งไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับลูกค้าอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ สินค้าจัดส่งไปจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหรือแปดริ้วนะครับจัดส่งวันนี้นะครับผมสินค้าถึงพรุ่งนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นของทางไปรษณีย์นะครับผม ไปรษณีย์จัดส่งตรงเวลานะครับตรวจสอบตรวจสอบสินค้าได้เช็คสินค้าได้นะครับ โอเคนะครับ ลูกค้าที่จังหวัดฉะเชิงเทรารอรับเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจัดส่งนะครับจัดส่งเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งหมายเลข อี เอ็ม เอส ให้ทราบนะครับนะ จะส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์ครับ